แพ็คสังฆทาน ถวายพระสงฆ์พรุ่งนี้ ทำบุญให้ยายเฒ่านะคะ ครบรอบหนึ่งปีพอดีค่ะ
ใส่กล้วยเป็นดีกว่าไม่เคยใส่มาแล้วได้ใส่แบบ
ฮะ
คานแยกเนาะ
เดี๋ยวนะเว่าเล่นหรือเว่าอีหลีเนี่ย
เอาแล้วสิ
เอาอีหลีเลยค่ะ ใส่บาตรอยู่บ้านน่ะ
โอ้ย
อยู่วัดน่ะกล้วยกล้วยไข่เนาะใส่
แล้วสิไปจังไหนล่ะ
ใส่ผู้เดียวเต็มบาตรเนาะ
บ้าเฮ็ดบาป
ยาย
ต
แล้ว
ถามว่า
า
เอา
ได้บุญหรือได้บาปเนาะ
ตอนนั้นก็ซึมซึมซึมในในกับเพิ่งตื่น
สิเอาให้พระจมเลยบ่เดียน
เอากล้วย อันนี้ไหมกล้วย
อันเดียวก็เต็มบานแล้ว
บ่แม่น
ปีเดียวมันก็ใช้บาทบรมแหละ
เรื่องของเรื่องคือแบบตั้งใจโพดอะนะ
บูอยากได้
สมัยก่อนอัน
อยากได้บุญเยอะไงเราอ่ะ
แล้วเวลาใส่บาตรไม่ใส่มาม่านะคะ เพราะว่าไม่กิน เพราะว่ายายบอกว่า อันใส่อันไหนอันศาสนาต้องได้กิน
โอ้ย
เพราะใส่มาม่าเพราะว่าประมาณ
อ้าวใส่หมูกระทะเนาะ
นั่นก็
โอ้
ไม่ฉันใส่นี่นะฉันใส่นมแบบเลือก
เดี๋ยวนะ ถ้าใส่หมูกระทะหลวงพ่อคือบ่ต้องเอาบาตรมาเลยนะเอารถมาขนเอารถมาขนใส่เลยเห็นไหม
ใส่แบบว่าเลือก เลือกอย่างดีไหมค่ะ ถ้าขนมเป็นแบบว่าเป็นฟาร์มเฮาส์ใส่นั่นใส่ใส่ใส่อันใส่นั่นใส่นี่ไหมค่ะ แล้วก็แบบว่านมก็ต้องเป็นแบบแบบมันดัชมิลอย่างดีเนี่ยไปเลือกมา
ไปแจกมาเด้ออันหนึ่งแต่ละ
โอจีสามเลยเหรอ
สามเรื่องร้ายเลยสิ
อ้าวมันไม่ได้มาใส่
ไม่ได้มันแล้วจะเอาห้าไหมล่ะโอเค
เอาอันนี้ไม่มีโอตีเนี่ย
ไปกับไปที่
ค่ะกำลังจะไปวัดนะคะ เตรียม เอ่ออาหารข้าวหวานนะคะ วันนี้ทำบุญให้ยายเฒ่า คุณยายทองคำแก้วทอง ครบรอบหนึ่งปีแล้วนะคะ ที่คุณยายจากไปเนาะเป็นวัดใกล้บ้านค่ะนิมนต์พระไว้เก้ารูปนะคะถึงพอดีใกล้มาก ทั้งหมดเก้าช่อเดี๋ยวนะ ที่เป็น
จ้าสวัสดีจ้า
อืม
อะไร
การนะโยมนะก็ญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้ว ก็มาถวายอาหารพระซะก่อน องค์ไหนว่างก็ได้โยมไม่เป็นไรนะ องค์ไหนว่าง องค์ไหนว่างโยมประเคน
ไปตักบาตรข้าวกันนะคะ
ป่านั้น เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
เพราะชาวบ้านอย่างนี้ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ
ที่
บางคนก็มีข้าวกับข้าวข้าวหวานอะไรเงี้ยค่ะ
จะได้มีการบางสกุลรวมญาติที่เราได้เขียนชื่อ
ก็มาจัดลงถาดแล้วก็ นำไปถวายพระ
นามสกุล
ก็ท่านก็จะนั่ง
แล้วก็หยอดใส่ใน
รอ รอรับนะคะแล้วก็ให้พรไปเดี๋ยวเราไปไปใส่บาตรเช้ากันค่ะ
หีบศพ ที่ทางวัดได้เตรียมไว้ เพื่อเป็นการหรือว่าคนที่เรียกว่าในยุคปัจจุบันนี้ หมายความว่า คนที่จะเป็นทวดนั้น อายุอานามเรียกว่า ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กในยุคปัจจุบันนี้ เรียกว่าแต่งงานไวภาษาไทยเรียกว่ามันดิ้นคำที่เรียกถูกก็คือทวดทอทหารวอแหวนรอเด็กไม่ใช่ทวด คือว่าไหนเรียกทวดสิแต่เป็นคำที่ว่าต่อสู้ เพราะว่า
ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
บุญนั้นทำให้เราสุขใจ
ก็ทำบุญให้คุณยายค่ะ
อิ่มเอิบใจ ดังนั้น
แล้วแต่ชาวบ้านก็ทยอยมาทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ
ก็ถือว่าญาติโยมนั้นได้มาสร้างสรรค์
เก็บเก็บของเขา
จะไปเฮ็ดอีหยัง
สวยยังเป็นสวยยัง
สวยแล้ว ขันน้ำเด้อ
ขันเขาขันเขา
โอ้ย งาม
ขัน ขัน
งามคักงามนี่ขอขันนะจ้า เดี๋ยวเราจะมีดอกคูณมานะ เหลืองเหลือง
ผมเลยเอากินไข่กินหมดเลย
ๆขโมยเลยเหรอ
ขออนุญาตอยู่ค่ะพี่รปภให้เด็ก นี่ไง
มามามาเดี๋ยวเรามาจัด โอ้ยอันนั้นนิดเดียวเอง
เบนเบนรอข้าวหน่อย
แต่ปีหน้าได้ใช้มันแน่นอน
เอา เอาสีขาวด้วย
สวยจังเลยนะ
อยู่ต้องมัน
อีหวันก็ดอกไม้เนี่ยปวดข้อของเลย
ทำไมดอกไม้มันดูเล็กไปเลย
เอามันก็ผูมาล่ะ
เอามือลองดีๆ เอามือลองดีๆ ถูกแล้ว
เหมือนนางถือข้าวเลย
โอ้ยเหมือนฉันปั้นข้าวเหนียว เหมือนฉันปั้นข้าวเหนียว เธออย่ามามูลี่ฉันนะ กันแดดนะ
ไปได้พูดความจริง
พอแล้วล่ะ แค่นี้แหละ
อันไหนขอดูหน่อย
ดอกอะไรนะ อันนี้ดอกอะไรนะ ดอกแก้ว
ดูน้อยเมื่อวันด้วยวันไปซื้อมา
ดอกแก้ว
ไม่ได้ซื้อมา
เขาเรียกอะไรนะ close up มือพี่ต่าย
อืม
ใส่หมดเลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เยอะไหม ได้เก็บรายไอ้เบ้นเก็บรายละเอียดหน่อยนะ
เอา
เพราะว่าแบบ เนี่ย นี่เราตั้งใจแล้ว
เราว่าพัดอยู่นี้เถอะแสนปีกินแล้ว
ไปสุดท้ายไปสุดท้ายกันก่อน
อืมก็แบบนี้หอยไทยก็ได้
เจ้าทายมา
อืม
บัดนี้เจ็บมาจะเจ็บเจ้าจะมาท้าทายไป
แบบก็
เจ็บเจ็บ
ถ่ายตอนนี้แหละอ้วนแบบว่า ที่นั่งร้องอะไรนี่อยู่แบบว่าคุณคุณก็ฟังเป็นธรรมชาติ
มันเหมือนมีสัมผัสเยอะ
พี่ต้าเป็น
อ๋อแล้วฉัน
เอ็กได้อีกแล้ว
ฉันก็เข้ากล้องตลอดเลย
มันแต่คนเดียวเลยเหรอ
มาค่ะ
ไปไปไป
ช่วงเย็นช่วงเช้า
อายุเยอะที่สุดนะ คนที่อายุเยอะที่สุดในบ้าน จะเป็นป้าเจี๊ยบนะ
ป้าหวานไหม
เป็นเยอะที่สุดในแบบ เป็นผู้หญิงอายุเยอะที่สุดในบ้านป้าเจี๊ยบ
เออตักทีเดียวแต่ว่า
อืม
ส่งได้สามเลยนะโอ้โอ้โอ้
นะ
อ้าว อันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่บอลนะ
เอา ไม่เอาสิไม่เอาสิ
พ่อใหญ่บอล
อ๋อว่าหันแม่ยายอันนี้พ่อยายแมันบอ
พ่อใหญ่
ไม่ไม่เอาสิ
พ่อใหญ่
พ่อชายเห็นคนยืมคลิปก็หาพี่อยากของเขาก็เอาคลิปแน่
เออ เอารูปไงที่แนวตั้งขึ้น
เออมันก็ไม่เห็นเลยไง
เนี่ยขอดูหน่อยตัวน้อยพี่ตัวเล็ก
แม่ไว้ โอ้ย
เอาน้ำมา อันนี้เอาน้ำ
ลงพักก่อนเอาโทรศัพท์มาจะเก็บไว้ให้
เอาเราจับไปเก็บ
ตื่นหมด
นี่เอาแบบนี้นะ
ถ้าโดนน้ำนั้นน่ะไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกทันทีเอากระแตก็
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อ
อ่าส่งน้ำเป็นสิริมงคล
งานตลาดอะไร อำเภอน่ะอำเภอน่ะ
แล้วก็กลับบ้าน
ยางตลาด
ตลาดอะไร
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
คนละคน
เอาอะค่ะ นี่ค่ะบาทก็น่าโดนแท้เบน
เอา
อ้าว
ดูดิ
นับไปนับมาเรือไปหนึ่ง
นี่นี่
อะเดี๋ยวใบหนึ่ง
ค่ะบาทให้ฉันค่ะ
น่าเห็นไหม
บาทนี้ให้ฉันค่ะ
ดีนะยังเป็นแบงค์พันหรือเป็นแบงค์ร้อยอะ
เล็กเอากล้องมาใกล้ดิผมมา
เออยิ้ม
ไปเดินทางปลอดภัย
ยิ้มไม่หุบเลยนะ
แต่ว่าเป็นค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมัน ออกได้ไปได้ไหมอ่ะ พี่เข้าไปได้ไหมบ๊ายบาย
เออ
ร้อยเจ็ด
ได้ตัวใดครับคุณ
ได้บักหลายเลย
ยามเก่าเด้อค่ะ
ย่าหัวขวาน
ยามเก่าบ่
พ่อยาม แต่เขาบอกว่าปีนี้ข่อยดวงเปิดเรื่องการเสี่ยงโชค
อันนี้ต้องซื้อ โอ้ย
จะเสี่ยงไว้บ้างพ่อหมอพ่อควรนะว่าอย่าเสี่ยงหลาย
อ่า อย่าเสียงหลาย
อย่าเสี่ยงหลายแต่ว่า
แต่ว่า แต่ว่าจากใบวุ้ยเพิ่นเสียงไว้อย่างดีเด้อืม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 หลายครับคุณ
กำลังบวกอีกอยู่ มันจะเหล็กอีหยังดี
อืมอ๋อกำลังบวก
แมน
อืมคร่าวๆเนี่ยเหล็กย้ายบอ
ฮะ
ใบใบเนี่ยเอาซื้อเหล็กย้ายบอ
เอากะเฮ็ดบุญหายายมื้อนี้เนาะ
เอออ่านะอืม
อืม ไปบวกเอาเอง
ร้องสิ
คนงามงามต้องงาม
ไม่รักศักดิ์ศรี ของกลุ่มสตรี
โอ้ยบ่ฮอดดอกคนเนี่ย
ไม่สียอม
ยามใดที่ได้ส่งน้ำก็เอา
ป่วยค่ะงานแบบนี้ว่ามันเรียบร้อยเลย เป็นยางงามหรือป่วยเอาทำคอยทำเนี่ย ไปว่าออกไปทั้งป่วยนี่ล่ะ
เอ้าก็เห็นเขาย่างสิแล้ว
มันเป็นยังไงวะ
โอ้ย นี่ชีวิตแบบโอ้ชีวิตชีวิตเสาพังเลยเนี่ย
เออเฮียบอลเหมือนผู้ชายมากเลย